สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนบ้านหาดนาค วันนี้นะคะ ครูพิกจะมาสอนการทำกิจกรรมทำภาพตัดปะติดในหน่วยรอบรู้ปลอดภัย พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ คำแนะนำผู้ปกครองสามารถให้คำแนะนำช่วยเหลือนักเรียนได้นะคะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ทำกันได้หรือเปล่า อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย